พระเอกดังโพสต์น้อมรำลึกถึงในหลวงร.9 ลั่นผมรักสถาบัน นักแสดงหนุ่มที่ผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายหมูกรอบ ที่มีคนชื่นชอบและอยากลองทาน เพราะรีวิวคือปังมากอร่อยไม่ไหว สำหรับพระเอกหนุ่มอาร์ตพศุตม์บานแย้ม ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ระบุว่าจะกี่ปีก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในหลวงรัชกาลที่ 9 13 ตุลาคมยังจำได้ดี ผมได้เป็นหนึ่งใน 33 คนของประชาชน ที่ได้วางพานดอกไม้จันทน์บนพระเมรุ ผมรักสถาบัน แฟนๆแห่คอมเมนต์เพียบ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ